ติดตามเรื่องราวของเชียงใหม่ด้วยกันที่นี่กับรายการ Chiangmai Variety Talk กับผมสราวุธแซ่เตี๋ยว นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
ช่วง Variety Talk
8:37 นาทีครับคุณผู้ฟังครับกลับเข้าสู่ Chiangmai Variety Talk ในช่วงวาไรตี้นะครับช่วงที่2วันนี้วันพฤหัสบดีครับ City Life Talk ชีวิตของคนเมืองใหญ่นะครับแหมหลายเรื่องหลายดาวครับที่เกี่ยวข้องกันนะครับวันนี้คุยกันในเรื่องของ ลูกนะฮะเด็กอนุบาลนะครับคุณสามารถที่จะติดตามรายการทางออนไลน์ได้นะครับ chiangmairadio.com นะครับ รายการย้อนหลังที่ cmvmedia.com แล้วก็ที่ Facebook นะครับกิจกรรมบนหน้าแฟนเพจ facebook.com เชียงใหม่ Variety Talk นะครับสแลนนะฮะ ช่วงของ City Life Talk ครับสนับสนุนช่วงโดย Promenada Resort หมอคุณโชคชัยศักดาธรรออยู่ในห้องส่งเรียบร้อยแล้วครับ
ช่วง City Life Talk ท่องโลกข้อมูลข่าวสาร อัปเดตเรื่องราว Talk of the Town ของคนเมืองใหญ่ ดำเนินรายการร่วมโดยคุณโชคชัยศักดาธร
สนับสนุนโดย Promenada Resort Mall ประสบการณ์ช้อปปิ้งล้ำจินตนาการ
สวัสดีครับคุณโชคชัยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเอกครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับก็คุยถึงเรื่องลูกนะฮะ
เอาลูกก่อนนะ
ก็เอาไม่ใช่สิไม่ใช่สิเราตกลงกันว่าคือวันนั้นมันค้างไว้ผมก็อยากรู้นะเรื่องเนี้ย
เอาลูกก่อนก็ได้ นะครับผม ข้อมูล วันนี้นะครับจาก Top 10 Thailand นะครับผม ก็คือช่วงนี้เนี่ย ช่วงปิดเทอมแล้ว หลายๆคนก็ กำลังจะคิดที่เรียกว่าจะส่งลูกเข้าอนุบาล
ครับ
อาจจะผมว่าถึงป่านนี้น่าจะจัดการกันไปแล้วนะ แต่บางคนอาจจะยังไม่เรียบร้อย
ครับ อาจจะเตรียมไว้ปีหน้า
ปีหน้าครับผมเขาบอกว่าข้อแรกก่อนว่าการเลือกโรงเรียนอนุบาลให้ลูกเนี่ยเขาดูกันตรงไหนบ้าง
อืม
นะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ ไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป
โอ้หลายท่านมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า
มันแพงจะดีนะ
ครับเอาแพงโรงเรียนแพงอะ
แพงไว้ก่อน
ถึงจะดี จริงหรือเปล่า
<laughs> นะครับอันนี้ดูตามความเหมาะสมนะครับเพราะว่าหลายโรงเรียนมักจะเรียกค่าใช้จ่ายชนิดที่
อืม ครับ
เรียนได้ถึงปริญญาเอกเลยเฉพาะในอนุบาล <laughs> ดูเอาความตามความเหมาะสม
ครับ
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือโรงเรียนใหญ่ใช่ว่าดีนะครับ
อืม
แล้วคนบอกว่าโรงเรียนต้องเป็นโรงเรียนใหญ่โต ขนาดของโรงเรียนต้องเยอะต้องมีเด็กเยอะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วมันอยู่ที่อัตราส่วนเด็กกับครูมากกว่า
ครับ
แต่ว่าผมว่าน่าจะเน้นเรื่องความสะอาดความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
ติดต่อง่ายเปิดเผยข้อมูลเสมอ
อืม
นะครับโรงเรียนที่ดีต้องไม่ปกปิดนะครับมีอะไรก็ต้องแจ้งอย่างเป็นความจริง และสามารถที่จะติดต่อได้สะดวก จึงจะถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ อีกข้อหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงห้องหนึ่งควรมีครู2คน นะครับอันนี้ตรวจสอบได้นะครับและครูอย่างน้อย1คนต้องจบสาขาโดยตรงมานะครับไม่ใช่ว่ารับ ใครที่ไหนมาก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยมาเป็นครูอนุบาล
ครับ เป็นครู อันเนี้ยอันตราย
ครับ
เราเห็น หลายๆข่าวหลายๆที่ที่เราเคยเห็นนะที่ไปตีเด็กไปเลย
ครับ ครับ
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นครูอนุบาลเนี่ยหลายหลายท่านอาจจะคิดว่าอ้าวก็เด็กอนุบาลไม่เห็นต้องสอนอะไรเลยก็คือเลี้ยงเด็กนั่นแหละ
ครับ
แต่การที่เขาจบโดยตรงมาเนี่ยเขาเรียกว่าเขา จะรู้จิตวิทยาเด็ก นะครับ จะนำสอนอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ
นะครับสาขาที่สามารถสอนเด็กอนุบาลได้นั้นจะต้องมีวุฒิครูและควรจะต้องจบสาขาอนุบาลหรือที่เรียกว่าการศึกษาปฐมวัย
ครับ
เพราะครูสาขานี้จะได้รับการฝึกฝนให้สื่อสารกับเด็กได้อย่างเหมาะสมนี่ไง และมีสภาพจิตใจที่พร้อมที่จะดูแลและควบคุมเด็กด้วยเทคนิค
ครับ
สร้างสรรค์ต่างๆซึ่งจะไม่เหมือนกับผู้จบครูสาขาอื่นที่จะเน้นฝึกฝน ด้านวิชาการมาก คือครูที่ดีเขาจะถึงเวลาทำอะไรนู่นเนี่ยเขาจะไม่เอ้าสั่งนู่นสั่งนี่สั่งอย่างเดียวเขาจะมีวิธีโน้มน้าวเด็กเรามาทำอันนี้กันดีไหมทำโน่นดีไหมหรือว่าอย่างไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
หนึ่งห้อง 25-30 คน น้อยกว่าได้ มากไปไม่ค่อยดีนะครับเพราะจะทำให้ครูสามารถดูแลเด็กได้อย่างทั่วถึงและมีเวลาเพียงพอในการจัดกิจกรรมแต่ละวัน ให้ได้ร่วมกิจกรรมกันทุกคน
ครับ
นะครับ ครูน้อยกว่าเด็กมากๆบางทีเด็กหรือว่าเวลาเรียนเวลาเล่านิทานเวลาอะไรเงี้ยเวลาเด็กเขาจะมีคำถามหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะทำให้แบบสนใจเขาได้ไม่ทั่วถึงด้วยนะและทำให้เขาเกิดความรู้สึกแบบวันหลังไม่ถามอะไรละ
ครับ อืม
นะครับอันนี้สำคัญโรงเรียนที่ดีต้องอยู่ใกล้พ่อแม่นะครับโรงเรียนที่อยู่ใกล้พ่อแม่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่มีเวลาที่จะมาพบกับคุณครูประจำชั้นเพื่อที่จะไต่ถามเรื่องเกี่ยวกับลูก
ครับ
บางครั้งถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นก็สามารถ ที่จะมาหาได้ทันที อีกทั้งจะได้มีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้นซึ่งความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นมีผลอย่างมากต่อเด็ก
ครับ
นะครับ พูดถึงเด็กอนุบาลเรื่องการรับลูกนี่ก็สำคัญ
อืม
นะครับควรจะสม่ำเสมอถ้าไม่แบบ ติดอะไรสุดๆเนี่ยอย่ารับเลทมากหรือไม่เป็นเวลาเราว่างเมื่อไหร่แล้วเราค่อยไปรับรู้ว่าอยู่โรงเรียนยังไงก็ปลอดภัย
อืม
บางครั้งเด็กเนี่ยมีความกังวล
เราไปบอก
เรื้อรัง
ครับเขาบอกโรงเรียนอยู่โรงเรียนแล้วจะได้วางใจปลอดภัยแล้วก็บ้านเราเขาเรียกว่าโป๋งให้โรงเรียนไปหมดมันก็ไม่ใช่นะมันก็ไม่ถูกนะมันต้องช่วยกันดูแล
ครับ คือเขาก็รอว่าเวลานี้จะได้เห็นเรา
ครับ ใช่ใช่เขาจะจำเวลาได้นะฮะต้องตรงเวลา
อย่างเงี้ยครับ ครับผม ครับแล้วมันก็สื่อไปถึงจิตใต้สำนึกในอนาคตนู่นเลย
อืม ครับ
นะครับความสะอาดและความปลอดภัยมาก่อนบรรยากาศ
ครับครับ อืม
นะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าทั้ง3ส่วนมีความสำคัญหมดแต่ควรดูในเรื่องของความสะอาดและความปลอดภัยเป็นหลัก
ครับ
เพราะคุณคงเสียใจแน่ถ้า ลูกรักเกิดเป็นโรคหรืออุบัติเหตุจากที่โรงเรียนนะครับดังนั้นควรตรวจสอบให้ดี
อืม
นะครับแนวการสอนถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับปัจจุบันแนวการสอนในระดับอนุบาลมีหลากหลายแนวทางซึ่งออกมาตอบสนองกับความต้องการของเด็กและผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็น เรกจิโอเอมิเลียมอนเตสซอรี่อุ้ยนะครับอันนี้เราก็ไม่มีวอลดอฟด้วยนะครับ High Scope Neo Humanist ผมว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านสอนเด็กคงจะทราบว่าคืออะไรนะครับซึ่งคุณพ่อคุณแม่ควรเลือกให้ตรงกับลักษณะชีวิตของเด็กเอง
ครับ
ก็จะช่วยให้เขาพัฒนาได้เร็ว
ครับ
และควรระวังกับแนวการสอนแบบบูรณาการเพราะมีหลายโรงเรียนที่เป็นการสอนแบบเก่าก็มักจะใช้คำว่าบูรณาการเช่นเดียวกัน
อืม
จึงควรสอบถามให้แน่ชัดว่าบูรณาการนั้นเป็น
อืม บูรณาการยังไง
<laughs> เขาพูดมาก็พูดไป
อืม ครับ
เขาการมาแล้วก็การไปอย่างนั้นก็ไม่ใช่
ครับ
นะครับ อย่าหลงเชื่อกิจกรรมพิเศษ
ครับ
คือยังไงกิจกรรมพิเศษนั้นหมายถึงพวกว่ายน้ำเทควันโดคอมพิวเตอร์และกิจกรรมเสริมทักษะด้านต่างๆซึ่งปัจจุบันโรงเรียนต่างๆก็ได้นำกิจกรรมพวกนี้ขึ้นมาโชว์
อืม
เพื่อเรียกให้ผู้ปกครองมาสมัครนะครับซึ่งก็มีคุณพ่อคุณแม่หลายครอบครัวที่เสียรู้ในเรื่องของกิจกรรมพวกนี้หลายโรงเรียนมีไว้เพียงเพื่อโฆษณาอย่างเดียวซึ่งไม่เหมาะสมอย่างยิ่งทางที่ดีคุณพ่อคุณแม่ต้องมีเวลาสักวันหนึ่งไปดูโรงเรียนด้วยตัวเองตั้งแต่เช้าซึ่งจะดีกว่าเชื่อจากโฆษณาหรือคำบอกเล่าของคนอื่น คือว่า เรียนอนุบาลที่นี่จะมีเพิ่ม มีว่ายน้ำด้วยนะมีเทควันโดมีนู่นมีคอมพิวเตอร์พิเศษ
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือเขาเรียกว่า value add
อืม
value add ขึ้นมานะครับ จริงๆก็ดีนะครับถ้ามีจริง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถึงมีแล้วก็สอนให้มันถูกต้องนะครับไม่ใช่สอนแบบขอไปที นะครับและสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดก็คือโรงเรียนอนุบาลไม่ใช่สถานรับเลี้ยงเด็ก
นี่
นะครับ คุณพ่อคุณแม่หลายคนมักคิดว่าส่งลูกเรียนอนุบาลที่ไหนก็เหมือนกัน
ครับ
ความจริงไม่เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะแต่ละที่ต่างมีรูปแบบแตกต่างกัน
อืม ครับ
โรงเรียนอนุบาลนั้นโรงเรียนที่ดีต้องมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ชัดเจนและมีระบบพัฒนาสติปัญญาและสุขพลานามัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ
ครับ
เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาที่ดีไปตามลำดับ ชั้นอย่างเหมาะสม ส่วนสถานรับเลี้ยงเด็กนั้นจะเน้นในส่วนของดูแลและเลี้ยงเด็กเป็นส่วนใหญ่ส่วนการให้การศึกษาก็จะเป็นไปตามความเหมาะสมเป็นวันๆไปไม่มีแผนการแน่นอนนะครับคุณพ่อคุณแม่ควรต้องสังเกตโรงเรียนที่ไปดูว่ามีแนวการสอนเช่นไร และมีรูปแบบชัดเจนหรือเปล่าเพราะไม่เช่นนั้นก็จะไม่ต่างอะไรกับสถานรับเลี้ยงเด็กธรรมดา ซึ่งอาจจะไม่ได้ให้การพัฒนาเด็กอย่างเต็มที่ นะครับอันนี้ก็คือ เขาเรียกว่า วิธีการเลือกโรงเรียน นะครับอันนี้มี เสริมมานิดนึงนะครับอันนี้มาจาก theasianparent.com
ครับ
ค่าเทอมปี 2557 ของ 30 โรงเรียนอนุบาลและประถมชื่อดัง
<laughs> เออดูสิ
มา
เออ
ดูซะหน่อย
ฮะ
นะครับหนึ่งนะครับโรงเรียนศรีวิกร
ครับ
อนุบาลนะครับอันนี้ต่อเทอมนะครับ
ครับ ครับ
38,700
<laughs>
ประถม 43,000
โอ้โห นานาชาติหรือเปล่าเขาไปโรงเรียนนานาชาติมั้ง
โรงเรียนศรีวิกรนะครับไม่แน่ใจ
โรงเรียนนานาชาติมั้ง
เราก็คนต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
นะครับ
อืม
ที่มาดูอีกโรงเรียนนึงครับอนุบาลกุ๊กไก่
ว้าชื่อน่ารักจังเลย <laughs> เออ
มา แต่ค่าเราเรียนนี่ไม่ขี้ไก่เลยนะครับ
ครับครับ
43,000ต่อเทอมครับ
โอ้โห
พระหฤทัย
เออ คอน
คอนแวนต์
ครับ
อันนี้ประมาณ 45,000
โอ้โหนี่ต่อเทอมนะ
นะครับ ครับผม
อันนี้แสดงว่าปีหนึ่งเนี่ยเฉพาะค่าเทอมอย่างเดียวนี่แสนแล้วนะ
ครับ ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้ย ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นนะครับ
ครับอยู่เชียงใหม่ดีเนาะครับ
เออ
พระหฤทัยคอนแวนต์ไม่ใช่ครับ เมื่อกี้พระหฤทัยคอนแวนต์ไปแล้วเนาะ
45,000 ใช่
ครับผม นี่โรงเรียนแสงโสม
ไม่เป็นว่า
จะเมาทั้งวันไหมเนี่ย
มีโรงเรียนแม่โขงด้วยป่ะเนี่ย
35,000ครับ
ครับ
เอาไปไวหน่อยอนุบาลชนานันท์
ฮะ
27,000 สาธิตเกษตร
ครับ
18,000 พระหฤทัยดอนเมือง
อืม
นะครับเทอมแรก 32,000 เทอมต่อไป 15,000
15,000ในใกล้เคียงใกล้เคียงเชียงใหม่นะ
จิตรลดา 28,000 ครับ
อนุบาลนะ
ครับราชินีบน
ครับ
18,000ไม่แพงนะครับ
ครับ
แต่ก็แพงอยู่แล้วผมว่าถ้าเกินหมื่นนี่สำหรับเชียงใหม่นี่ก็แพงนะ
เกินแพงไงแพงแพง
วชิราวุธวิทยาลัย 40,000 ครับ แล้วก็ปีหนึ่งมี4เทอมเลยนะครับ แบ่งกันยังไงเนี่ย
ฮะ
นะครับเซนต์ฟรานซิสเซเวียคอนแวนต์หน้าโรงเรียนเก่าผมนะครับ
ครับ
58,000 ครับ
อนุบาลนะ
ครับ
อือหือ
ถ้าประถมก็ 62,000
ครับ
ต้องบอกอุตะจริงๆนะครับ
<laughs>
สาธิตละออุทิศ 29,600 ครับ
ครับ
เพลินพัฒนา 53,000 ซางตะครุสคอนแวนต์เทอมแรก 45,000 ถัดไป 25,000 ครับ
ครับ
โรงเรียนรุ่งอรุณ 26,500
ครับ
เด่นล่าอนุบาลเด่นล่า
50,000
54,000
เออมันมีค่าแรกเข้าด้วยนะฮะ
ครับครับทิวไผ่งามครับ
40,000
40,000 ครับเขมาสิริ
อือหือ
16,000 นะครับ อัสสัมชัญศึกษา 27,000 พอได้นะครับอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม
ครับ
อนุบาลไม่มีนะครับ มีแต่ประถมครับ 80,000
แต่ว่าจ่ายครั้งเดียวต่อปีก็อ่ะ
ก็โอเคครับผมครับผม
เทอมละ 40,000นะเทอมละ 40,000 ครับ
กรุงเทพคริสเตียนนะครับ ต่อปีนะครับ 100,000 บาท
อือหือ
เซนต์โยเซฟคอนแวนต์ปีละ 60,000 ครับสาธิตจุฬา 19,000 บางที่เขาเก็บเป็นเดี๋ยวนี้เขาเริ่มเก็บเป็นปีนะที่ขี้เกียจทวง
เออแต่ถ้าเกิดว่าไม่การเงินของผู้ปกครองบางท่านไม่สะดวกจริงๆเราต้องยอมรับนะ
ครับ
คือคุณจะเก็บเป็นปีหรือเก็บรายเดือนรายเทอม
ใช้บัตรเครดิตรูด
ก็บัตรเครดิตรูด
ผ่อนได้ไหม
เลยมันก็ต้องขอผ่อนนะฮะแต่ยังไงเขาก็ต้องจ่ายให้โรงเรียนอยู่ดีอันนี้ต้องเห็นใจกันนิดนึง
ครับ คือเทคนิคคือเอาลูกเข้าให้ได้ก่อน
อ่ะถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวเทอม2ปี 2 ค่อย
ค่อยว่ากัน
ใช้เจรจา
เออ
มาแต่เดอีปีละ 80,000 นะครับราชินี
อือหือ
15,000 ต่อเทอม
ครับ
เซนต์โดมินิกนะครับเทอมแรก 51,000 เทอม2 30,000 วัฒนาวิทยาลัยอันนี้ก็ชื่อดังนะครับเทอมแรก 42,000 นะครับเทอมที่2ก็ 28,000 สาธิตมสวประสานมิตรครับ
ครับ
ประถมนะครับเทอมละ 19,000 ครับ
ครับ
พระไทยอุดมศึกษา 31,000 นะครับ อนุบาลกิติยา 30,000 เทียบกับเชียงใหม่เป็นไงครับคุณเด็กตอนนี้เชียงใหม่ประมาณเท่าไหร่อ่ะผมไม่รู้เลยลูกผม
หมื่นกว่าบาท
เหรอครับ
ถ้าทั่วไปนะ ทั่วไปนะครับ
อืม
ค่าเทอมของเด็กอนุบาลเนี่ยจะใกล้เคียงกับค่าเทอมของเด็กประถม
อืม
นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ14,000 15,000ประมาณนี้ครับแต่ว่า เทอมแรกเนี่ยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่นด้วย
อืม
นะครับค่าเครื่องแบบค่าอุปกรณ์การเรียนค่าธรรมเนียมสมาคมศิษย์เก่าประมาณเนี้ย
อืมอืม
ก็คงอยู่ที่ประมาณ20,000กว่าบาท
อืม
สองไม่เกินไม่น่าเกิน30,000บาทหมายถึงหลักสูตรธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นหลักสูตรพิเศษหลักสูตร
อืม
EP หรือว่าหลักสูตรอะไรต่างๆที่นอกเหนือจากนี้นะอันนี้ก็ต้องว่ากันตามระเบียบของโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะฮะ
มาแถมท้ายกับเรื่องของ ปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่ฮะ
นะครับพูดถึงปลาดอลลี่เนี่ย แต่อ้อนแต่ออกแต่เล็กแต่อะไรขึ้นมานี่ก็ไม่เคยได้ยินชื่อนะ
ครับ
ผมไม่ได้ยินชื่อจริงๆเนี่ยเอาตามความสัตย์จริงคือคำว่าดอลลี่เนี่ยจาก
ครับ
เรื่องนีโม่ การ์ตูนเรื่องนีโม่จะมีปลาอยู่ตัวนึงชื่อดอลลี่ที่ความจำสั้นๆ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ยินว่าสเต็ก ปลาดอลลี่นะครับก็จะรู้ว่าปลาดอลลี่นี่ก็น้องๆปลาหิมะมาเลยนะครับราคาเมื่อก่อน
ครับ ครับ
และอยู่ๆกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย สเต็กปลาดอลลี่ก็หารับทานได้ง่ายและไม่แพงและยังไม่พอข้าวต้มปลาข้างทางเดี๋ยวนี้ก็ใช้ปลาดอลลี่ซะเยอะเลย
ครับ
เอ๊ะเขาเลี้ยงกันได้เยอะ หรือว่ามันไม่เหมือนกันหรือว่ายังไง
อืม อืม
ก็เลยไปค้นๆดูนะครับ ก็ปรากฏว่ามันเขาเขียนไว้ที่กระปุก .com
ครับ
นะครับว่าความจริงของปลาดอลลี่ที่ คนยังไม่รู้อาจต้องอึ้งนะครับ
อืม
โดยกระปุก .com นะครับถ้าใครชอบกินปลาแล้วชอบเข้าร้านสเต็กก็คงจะต้องเคยสั่งสเต็กปลาดอลลี่มาทานกันแน่
อืม
ฟังแค่ชื่อปลาดอลลี่ก็ดูเป็นอาหารจานหรูขึ้นมาเลย พอตักเข้าปากก็ยังสัมผัสได้ถึงเนื้อนุ่มๆหอมหวานอร่อยหอมกลิ่นเนยและเครื่องเทศสุดๆจนเป็นสเต็กจานโปรดคือความนุ่มนี่นะจริงๆก็
อืม ครับ
น้องๆหิมะเหมือนกันหิมะเนี่ยสู้ดีกว่าอยู่ละแต่ก็พอแทงกันได้ในราคาครึ่งๆเลยนะครับ
ครับ
แต่วันนี้ มีความลับเรื่องของปลาดอลลี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยปลามีชื่อเต็มอย่างนี้ครับ ว่าจอห์นดอรี่กระปุกนี้เขาเอาข้อมูลมาจากกรมประมงอีกที
อืม ครับ
นะครับจอห์นดอรี่นะครับใช้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Synopsis conchifera นะครับอาศัยอยู่ทะเลลึกของมหาสมุทรแอตแลนติกโน่น
อืม ครับ
รวมถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งเป็นปลาตัวกลมๆอ้วนๆนะครับอันนี้เขาเรียกจอห์นดอรี่
อืม ครับ
นะครับแต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือปลาจอห์นดอรี่จากทะเลลึกในแดนไกลนี้เป็นคนละชนิดกับสเต็กปลาดอรี่ที่เรารับทานกัน
อ๋อครับ
นะครับ แม้เวลาที่เราไปหาซื้อปลาดอรี่แล่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตจะเห็นถุงบรรจุเขียนว่าปลาดอรี่หรือ Pangasius แต่จริงๆแล้ว มัน เป็นคนละตัวกับดอรี่ถ้าดอรี่จริงๆต้องเป็นซีนอปซิส
ครับ
นะครับถ้าเป็น Pangasius เนี่ยไม่ใช่นะครับ Pangasius hypophthalmus เนี่ย
ครับ
ก็คือปลาสวาย
ครับ
ก็สรุปแล้วที่เราดอรี่กันทั้งหลายทุกวันเนี่ยคือปลาสวายครับ <laughs> หรือมีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าครีมดอรี่
เออ
เห็นมีลิลี่เหมือนกันดอรี่เหมือนกันก็เลยเข้าใจว่าเป็นปลา
ครับ น่าจะเปลี่ยนชื่อนะให้มันใกล้เคียง
จอห์นดอรี่ของแท้
ให้มันเขาเรียกว่าให้มันให้เกียรติปลาสวายเขาบ้างอะ
สวายอย่างเงี้ย
สวารี่อะไรอย่างเงี้ย
นะครับแล้วก็ไม่ต้องสงสัยไปว่าถ้าปลาสวายทำไมเป็นเนื้อสีขาว
<laughs> ครับ
นะครับอันนี้กลายเป็นว่าดอลลี่มี2แบบนะครับมีจอห์นดอลลี่กับ
ครับ
Pangasius ก็คือปลาสวาย
ครับ
นะครับหรือครีมดอลลี่
อืม
นะครับต่างจากปลาสวายไทยที่เป็นสีเนื้อออกเหลืองๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าปลาสวายดอลลี่ขาวเขาเรียกดอลลี่ขาว
ครับ
ดอลลี่ขาวเนี่ยมาจากฟาร์มที่เลี้ยงในเวียดนามครับ
ครับ
โดยปลาชนิดนี้ปกติจะอาศัยอยู่ในประเทศ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในประเทศไทยจะเรียกว่าปลาเผาะ
ครับ
รูปร่างหน้าตาเหมือนปลาสวายเลยนะครับต่างกันตรงมีเนื้อสีขาวเท่านั้น
อืม
นะครับและเมื่อปลาสวายจากเวียดนามถูกส่งไปขายยังต่างประเทศในหลายประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาเขาก็จะเขียนระบุในถุงบรรจุเลยนะครับว่า
ครับ
สวาย
อืม
SWAI สวายนะครับแถมยังระบุด้วยว่าเป็นปลาเลี้ยงจากฟาร์มส่งตรงจากเวียดนาม ต่างกับที่วางขายในประเทศไทยที่ไม่ได้ให้ข้อมูลเรื่องนี้ แต่กลับบอกเป็น Pangasius บ้างเป็นดอรี่บ้างซึ่งจริงๆควรใช้คำว่าครีมดอรี่
อืม
นะครับมากกว่าเพราะปลาดอรี่นั้น จริงๆแล้วจะหมายถึงปลาจอห์นดอรี่ซึ่งเป็นคนละตัวกัน เมื่อปลาสวายธรรมดาถูกอัปเกรดให้กลายเป็นปลาดอลลี่ของต่างประเทศไปซะงั้นก็เลยเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ปลาสวายไปในตัวนะครับสรุปก็คือ
อืม ครับ อืม
ดอลลี่ของจริงคือจอห์นดอลลี่นะครับครีมดอลลี่คือปลาสวายแยกเป็น2สี
อืม อ่ะอย่างนั้น
สีขาวกับสีครีมสีขาวมาจากเวียดนาม
ครับ ครับ
สีครีมก็ต้อง เอามาทำอะไรที่มันลดความคาวอะครับ
ครับ
เพราะว่าสวายบ้านเรานี่มันจะคาวสูง
อืมครับ
ประมาณนี้
อะไรนะคุณโชคชัยไปเดินพรอมเมนาดาบ้างกะบะช่วงนี้
ไม่ค่อยได้ไปแล้วครับ
อืมไม่ค่อยได้ไปแล้วนะฮะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ไม่มีอะไรฮะก็เราจะ PR ให้เขาไงครับ
<laughs> ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ว่างๆก็ไปทานรับทานอาหารเช้าอยู่
ครับ
นะครับ
อ๋อที่ริมปิงนะฮะข้างล่างนะฮะ
ครับที่ริมปิงครับผม
นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะถ้าคุณโชคชัยส่วนใหญ่ผมสังเกตดูนะจะชอบเรื่องของเทคโนโลยี
อ่า
ไปช่วงนี้ไม่ผิดหวังนะครับช่วงนี้เรามีชี่ชางเอ็กซ์โป
ครับ อ่าครับ
นะครับที่จัดจนถึงสิ้นเดือนเลย
เครื่องกีฬาก็มีอยู่ตรงหน้าซูเปอร์สปอร์ตนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ สปอร์ตเวิลด์นะ
อ่า ใช่ครับ
ก็จัดในเรื่องของโปรโมชั่นด้วยนะครับแล้วก็
ฮะ
มีงานใหญ่อีกงานหนึ่งครับที่พอเมนาด้านะครับก็คือ Genesis นะครับคืองานที่เอาผลงานการออกแบบของนักศึกษาราชมงคลล้านนาคือเทคโนตินดอยนั่นแหละนะครับเอามาแสดงประจำปีที่พอเมนาด้า
ครับ อืม ครับ อืม ตรงที่ไหนครับแถวไหน
นะครับ อาคาร A ฮะอาคารลานกิจกรรมนะครับก็
อ๋อ เริ่มแล้วนะฮะ
เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วฮะเริ่มวันที่27เริ่มวันนี้นะครับก็หลายท่านที่
อืม
อยากจะไปเดินแบบชิลๆนะครับแล้วก็ไปเขาเรียกว่าร่วมโปรโมชั่นพิเศษของชี่ชางนะครับแล้วก็ได้ไปชมผลงานของนักศึกษาที่หาดูได้ยากนะครับเราอยู่รู้ว่าโอ้เด็กไทยนี่เก่งนะเด็กเก่งเด็กไทยเก่งหลายอย่างก็วันนี้ก็ไปที่เดียวก็คือ
ครับ อ่า
One Stop Service เลย
ครับ
พอเมนาดารีสอร์ทมอลล์สี่แยกดอนจันทร์
ช่วงนี้อากาศก็ยังพอได้รับประทานอาหารเย็นนอกชานก็ยังโอเคอยู่
ครับ
นะครับผม
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณโชคชัยศักดาธรนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณพอเมนาดาสำหรับการสนับสนุนช่วงด้วยครับ
ครับ
ช่วง City Life Talk ท่องโลกข้อมูลข่าวสาร อัปเดตเรื่องราว Talk of the Town ของคนเมืองใหญ่ ดำเนินรายการร่วมโดยคุณโชคชัยศักดาธร
สนับสนุนโดย พรอเมนาดา รีสอร์ทมอลล์